มาค่ะเรามาต่อกันนะคะ ก็ไปหวานนาบ้านโคกจราบนะคะแล้วก็บ้านกระตรวจเนาะโอ้ดูฝนตกลงกวนเพราะว่าตรงนี้เขาทำเป็นสระโครงการนะคะ ทำเป็นสระโครงการเนาะคือบอกว่าใหญ่แล้วก็ลึกมากทุกคน เป็นสระโครงการบ้านตะแก้วนะคะส่วนอันนี้ก็ ฝั่งนี้ที่เขาเอาดินมาเทนะคะทุกคนโอ้ยฝนตกลงกวนค่ะ ดูนะคะ เอาเจ้าชาไทยไปอีกแล้วนะคะแต่ว่า คือนั่นกับเศษเล็กอะขึ้นปุ๋ย ขึ้นปุ๋ยใส่ขึ้นปุ๋ยเสร็จแล้วไงแล้วก็พ่อเพิ่งมาบอกว่าทางไปนามันขี้เหร่มากเพราะว่ากลัวจะเข้าไม่ได้นะเพราะว่าอย่างที่ว่าเนรถนั้นก็เป็นรถโหลดเตี้ยนะคะก็ นั่นแหละเนาะมันอาจจะขูดรถได้นะคะเห็นพ่อว่าเนาะก็ ว่าจะขับรถไถมามันก็ไอ้นี้นะคะทุกคนมันยังไงอะ ก็ มันช้านะคะรถไถเนาะเป็นรถไถใหญ่ก็จริงนะแต่ว่า มันอาจจะไม่คล่องตัวเท่ารถเก๋งเนาะเราก็เลยเอาเจ้าชาไทยมานี่แหละ ก็ดูพ่อนะคะพ่อนั่งข้างหลังนะคะพ่อใส่เสื้อสีส้มรถก็สีส้ม จะเป็นอะไรไปไม่ได้ก็คือแบบ โอ้ยหลุมอะไรอย่างลึก เราไม่ได้มาซอยนี้นานแล้วนะคะ ก็เป็นซอยมาบ้านยายเหมือนกันเนาะสมัยยายยังอยู่นั้นก็คือมาบ่อยนะก็ สมัย ตั้งแต่จากยายจากไปเนาะก็ไม่ค่อยได้มาเนาะ อันฝั่งนี้ก็เป็นซอยไปบ้านยายนั้นนะคะนี่ นี่นะคะ ดูนะคะเจ้าชาไทยคือแบบหน้าแบบ หน้ายกล้อแล้วอะ แบบหน้าหงายเงิบเลยอะดูตูดนะคะก็คือแบบ รถมันเตี้ยอยู่แล้วแล้วเอามาขนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ขูดรถนะคะมันก็เสียทรงนะคะ ก็รอดูทางค่ะว่าจะขี้เหร่ขนาดไหนดูแค่ทางในหมู่บ้านทุกคนก็ดูจาก ในกล้องก็รู้ว่าขี้เหร่แค่ไหนนะคะเพราะว่า คือแบบกล้องแบบสั่นไม่รู้จะสั่นยังไงแล้ว ดูนะคะเสียนิกขับแบบ อันนี้ก็เป็นเวลา11 โมงนะคะก็คือเราหวานตั้งแต่ เสียนิกมาหวาน6 โมงเนาะตอนนี้เราได้ หวานเสร็จ43 ไร่แล้วนะคะทุกคนเร็วไหมเร็วไหม ก็เราจะไปต่ออีก4ไร่นะคะ แล้วก็สวนน้ำไม่คงจะไม่แน่ใจว่า9ไร่หรือ12ไร่นะคะ ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้มานาคุกจะรับเนาะก็อย่างที่รู้นะคะ เราก็เพิ่งมาช่วยพ่อทำนานี่แหละเพิ่งปีแรกนะคะ ก็จากปีที่แล้วเนาะก็คือเสียเล็กไม่ว่างเลย คนแต่วัวนะคะ คนวัวคนควายนะคะ เราก็มีงานของเรามีธุระของเรานะคะ ก็นั่นแหละเนาะ ก็ปีนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะโรคโควิดไม่พอว่านะคะ เป็นโรควัวควายอีกก็คือลำบากนะคะ ลำบากอยู่เนาะอู้ดู คนดูทางดูหลุมไม่เอฟเลย หลุมนี่หลุมนี่หลุมเอฟเลยนะคะ โอ้โหเจ้าชาไทยนี่ออกมาปีเดียวนี่คุ้มค่ะ ใช้งานคุ้มมาก รู้สึกออกรถมาแบบคุ้มมากนะคะ ก็นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าออกรถมาใช้งานนะคะ ไม่ใช่ออกรถมาเก็บนะคะ ทุกคน ออกมาใช้งานจริงๆไปหว่านปุ๋ยเอ้ยหว่านข้าวเอ้ยอ่ะไปออกงานทุกเทศกาลค่ะ ทุกคนไม่เคยได้หยุดแต่หย่อนนะคะ ส่วนน้อยที่จะเห็นเจ้าชาไทยจอดนะคะ ทุกคน ก็เราอย่างที่ว่าเนาะเราไม่มีรถนะคะนี่ก็เป็นรถของเราเองเราก็ต้องเอารถของเรามานะคะ ทุกคน ก็ ออกมาใช้งานนะคะ ก็คุ้มแหละค่ะ โอ้ยเจ้าชาไทย คืออันนี้ก็เป็นทางมานาของเรานะอันเนี้ยทางเนี้ยคือออกจากหมู่บ้านกันตรวจแล้วนะ ก็คือไปทางนี้มันไปทางบ้านคุกจราบได้นะคะ ทุกคน อันก็จะเป็นทางมานาของเราโอ้ ดูนะคะฝุ่นตลบอบอวนค่ะ ฝุ่นไม่รู้จะฝุ่นยังไงแล้ว มันเป็นทางอันเนี้ยเป็นทางหินคลุกกับไอหินแดงอ่ะ เป็นทางดินแดงอ่ะทุกคน ก็เห็นทีนี้ว่าถ้า เดี๋ยวเราจะไปเซิร์ฟดูนาก่อนนะคะ ถ้าเข้าไม่ได้ก็คือต้องเอามอเตอร์ไซค์นี่แหละ ลำเลียงไปนะคะทุกคน ดูมอไซค์นะคือแบบเข็มมงเข็มไม้ไม่ขึ้นอะบิด100ก็ไม่ขึ้นค่ะ120ก็ไม่ขึ้นนะคะ <laughs> บิดไปเถอะค่ะเข็มไม้ก็ไม่ขึ้นนะคะยังไม่ได้ซ่อมเนาะส่วนน้ำมันใกล้จะหมดแล้วนะคะ แต่เห็นอย่างเงี้ยขี่ได้นานเลยเห็นว่ามันขีดแดงแล้วอ่ะนู่นขี่ได้ ไปเนี่ยไปไม้ไปกลับ บ้านไอเนี้ยบ้านกระตรวจ ไปถึงบ้านโนนชัยอันนี้เป็นทางเข้านาเรานะคะทุกคนคือแบบ ล้มลุกคลุกคลานมากอันนี้เราจะไปหวานบ้านโคกจราบก่อนนะคะ มาดูกันนะคะว่านาบ้านโคกจราบกี่ไร่นะคะ ก็เสร็จจากภารกิจหว่านปุ๋ยแล้วต้องใส่ ต้องไปจอดล้างเจ้าชาไทยบ้างแล้วแหละทุกคน ดูนะคะ ต้องไปล้างน้องชาไทยแล้วแหละนะภายนอกและภายในนะคะ พอเสร็จเนี่ยเปิดกระจกขับรถทั้งที่รู้ว่าฝุ่นตลบอบอวนเลยก็คือเปิดกระจกขับรถนะคะ งงมาก นี่คือบรรยากาศนะคะ รอบๆนะคะ อยู่บ้านเราไม่มีคำว่าเหงาค่ะทุกคนมีงานให้ทำตลอดนะคะ ก็วันนี้เสียนิกไม่ได้ไปขนวัวขนควายเนาะ มาช่วยพ่อหว่านปุ๋ยหนึ่งวันเมื่อวานก็พาพ่อกับแม่ไปซื้อปุ๋ยทั้งวันนะคะเอ้ยไม่ทั้งวันหรอกครึ่งวันเพราะว่านั้นตอนนั้นออกไปอ่ะ11แล้ว แล้วนั้นก็กลับบ้าน4 โมง ไปทางนี้สิเจ้า พ่อกำลังสื่อสารกับคนขับรถอยู่นะคะเอาถอยเสียนิกลืมนะคะปกติมันจะเข้าซอยข้างหน้าก็ได้เข้าซอยนี้ก็ได้มันเข้าได้หลายทางนะคะ ก็ไม่จอดไอ้ตรงม้า ไหนดิอ้าว ไปทางนี้เหรอ ไปคนละทาง พ่อให้เรามานานี้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกัน ที่นากันเลยนะคะทุกคน เนี่ยนี่ซอยนี้ซอยนี้ เนี่ยใกล้จะถึงนาแล้วแหละ ไม่ต้องไปไหนแล้วใกล้จะถึงนาแล้ว นี่นาเรานะคะที่บ้านยายนะ แต่ว่ายายไม่อยู่แล้วนะคะ เนาะ บ้านพี่น้องยายนะคะก็คือพี่น้องท้องเดียวกันเลยนะคะแต่ว่ายายไม่อยู่แล้ว เนี่ยนาเรา นี่นานี้ แต่หาที่จอดรถก่อน จริงไหมนี่ ไม่เคยมานาเด้อ จริงแหละจำได้ จำซอยตรงนี้ได้แต่รอเซเน็กมาก่อน ค่ะทุกคนคลิปนี้เราก็ จะจบคลิป เพียงเท่านี้นะคะทุกคน